เห็นพี่ๆน้องๆสอบถามกันเข้ามามากเลยนะครับว่าพี่ไม่มีคอลัมน์ใบเล็กๆห้านิ้วไหมอยากได้ใบเล็กๆที่ไปวางไว้ตรงมุมตรงร้านอาหารที่มันช่องแคบๆที่มันเข้าไม่ได้ตู้ใหญ่เข้าไม่ได้นะจัดไปนะครับพี่ๆน้องวันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยนะครับห้าศูนย์สองนะครับหรือว่า เอ เอส ห้าศูนย์สอง จากแบรนด์บริษัทเราเองเลยนะครับพี่ๆน้องวันนี้ก็ปิดไปสี่ใบนะครับก็มีโอกาสได้มาถ่ายให้พี่ๆน้องได้ดูนะครับตัวนี้มาพร้อมกับขนาดความสูงอยู่ที่สามสิบแปดเซนติเมตรนะครับพี่ๆน้องๆนะครับความกว้างนะครับอยู่ที่สิบห้าเซนติเมตรนะครับพี่ๆน้องๆลึกสิบแปดเซนติเมตรนะครับน่ารักน่ารักนะครับพี่ๆน้องๆอยู่แค่สองใบเทานะครับดอกที่เราใช้ก็เป็นดอกห้านิ้วนินดำแบรนด์บริษัทเราเองเลยนะครับพี่ๆน้องๆนะตัวนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยวัตต์นะครับอยู่ที่สี่โอห์มนะครับไว้ หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็มีแหลมอีกสองตัวนะครับผม แหลมสองตัวนี้นะครับพี่ๆน้องๆถ้าพี่ๆน้องๆไม่อยากได้แหลมสองตัวนี้ก็อยู่ที่ใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับพี่ๆน้องๆนะครับตัวนี้ก็เหมาะกับงานไปฟังเพลงนะครับตัวนี้นะครับร้องเพลงคาราโอเกะตัวนี้ตอบโจทย์นะครับตัวนี้ผมต่อเป็นอนุกรมนะครับก็จะอยู่ที่ใบละแปดโอห์มนะครับเพราะว่าดอกเราอยู่สี่โอห์มนะครับพี่ๆน้องๆนะต้องลิงก์ลิงก์สองใบก็ตกอยู่ที่ใบอ่าสองใบก็ก็จะเหลืออยู่ที่ สองจุดหก โอห์มตัวนี้ก็แนะนำให้ซื้อไปเป็นคู่นะครับเสียงมันจะได้มาแบบว่า หนามากนะครับตัวนี้อุ้ยมันเสียงดีจริงๆนะผมถึงมาบอกต่อนะครับตัวนี้ก็สามารถตั้งได้นะครับแขวนได้นะครับตามร้านตามมุมที่ซ่องแคบๆที่มันเข้าไปไม่ถึงนะครับแต่ถ้าแนะนำถ้าเป็นอยากจะซื้อไปฝากพวกมัคคทายกอยู่ที่วัดก็แนะนำไม่เอาแหลมไปนะครับพี่ๆน้องนะไม่เอาแหลมสองตัวนะครับจะตกอยู่ที่ใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตัวนี้ก็ไม่มีแหลมสองตัวนี้อยู่ด้านล่างนะครับตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ เอ เอส PowerTech เราเลยนะครับพี่ๆน้องๆนะครับว้าวสวยงามมากเลยนะครับวันนี้ปิดไปอีกสี่ใบนะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากนะครับหลังจากที่เรา ทำงานเหนื่อยๆนะครับกลับมาถึงบ้านอยากฟังเพลงเบาๆจิบเหล้าไปเบาๆจิบเบียร์ไปเบาๆนะครับฟังเพลงเพลินๆยุคเก่าๆอย่างเช่น พี เอส คาราบาวอย่างที่ทะเลใจนะครับเออสายสลาคนขี้เมาก็แล้วแต่นะครับพี่ๆน้องมีทั้งคอลัมน์ห้านิ้วสี่นิ้วมีมาหมดนะเดี๋ยวผมพามาดูนะครับตัวนี้เป็นเจ้าตัวสี่ศูนย์สี่นะครับที่มีแหลมอยู่ในตัวนะครับตัวนี้ก็จะมีตั้งแต่ใบราคา หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับถึง สองพันหกร้อย นะครับ สองพัน ตัวนี้ สองพันหกร้อย นะครับพี่ๆน้องตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับพี่ๆน้องนะมีความแตกต่างกันแน่นอนเลยนะครับตัวนี้เสียงตัวพันอ่าตัว หนึ่งพันเก้าร้อย ก็จะโอเคนะในระดับหนึ่งเสียงมันก็อาจจะบางๆไปหน่อยนะครับแต่ถ้าตัวเป็น สองพันหกร้อย ก็จะเสียงหนามากเลยนะครับเห็นไหมครับดอกก็มีความแตกต่างกันเลยนะครับเนื้อผ้าตัวที่ สองพันหกร้อย จะดีกว่า เราไม่พูดตรงนั้นนะครับ เรากลับมาที่ ห้า นิ้วเราดีกว่านะครับพี่ๆน้องว้าวก็อยากจะแนะนำมากเลยนะครับพี่ๆน้องถ้าพี่ๆน้องซื้อไปใช้งานนะครับใช้งานก็อยากจะแนะนำว่าต้องซื้อไปเป็นคู่นะครับพี่ๆน้องนะมันจะเสียงดีแล้วก็มาหนาด้วยนะครับมันเหมือนเราพังพวกแปดนิ้วสิบนิ้วไปเลยนะครับตัวนี้นะไม่ได้อวยนะพูดตรงๆไม่ได้อวยตัวนี้คือดีจริงๆนะครับเลยอยากมาบอกต่อนะครับพี่ๆน้องราคาแค่สองใบเทานะครับพี่ๆน้องซื้อไปแล้วไม่มีผิดหวังนะครับตัวนี้ไม่มีผิดหวังเสียงดีนะครับเสียงหนาไซส์ไม้นี่ว้าวเสียงหนาเลยนะครับพี่ๆน้องมาเต็มนะครับตัวนี้ก็ไม้อัดภูเขาสีอะมิโนอย่างดีเลยนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ คู่ละ สี่พัน นะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับค่าจัดส่งก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับพี่ๆน้องถ้าสนใจก็ติดต่ออ่าเข้าไปหน้าอ่ายกช่อง YouTube ผมแอดไลน์มาทางเบอร์ก็ได้นะครับถ้าสนใจนะครับจัดไปนะครับผมจะส่งให้แน่นอนนะครับพี่ๆน้องได้รับของไปแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะเสียงไม่ดังนะครับเสียงดังแน่นอนนะครับผมจะลองกลอ่าก่อนที่จะจัดส่งนะครับพี่ๆน้องถ้าดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม